สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 28 นะครับ เดือน 11 2009 ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อุดมไซนะครับ หรือว่าหมักเซนะครับ อันนี้เราก็อยู่บนพิพิธภัณฑ์นะครับเนี่ย เดี๋ยวให้ดูสถานที่ของพิพิธภัณฑ์ครับ เราก็เดินขึ้นมามันก็อยู่บนเนินเขา แล้วบนเนินเขานี้ครับก็สามารถเห็นมุมของเมืองได้หลายๆมุมเลยนะครับ จากมุมสูง นี่ครับ นี่คือเมืองอุดมไซครับผม ประเทศลาวนะครับ ก็สวยงามครับจากมุมนี้ เดี๋ยวเราซูมให้เห็นบ้านเมืองเขานะครับ ว่าเป็นไงบ้าง นี่เป็นบรรยากาศระหว่างทางของการขับขี่ครับ การขับขี่สกูตเตอร์ของเราก็ เห็นภาพเห็นมุมมองของเมืองหลายๆเมืองนะครับ หลากหลายครับ ได้เห็นธรรมชาตินะครับ เห็นสิ่งก่อสร้าง มันก็เป็นความสุขระหว่างทางครับวันนี้ ก็แวะกินอะไรมาเรื่อยนะครับ ของกินมีทุกประเทศครับผม นี่นะครับ ใครไม่เคยมาอุดมศักดิ์ก็นี่เลย จากอุดมศักดิ์นี่ก็สามารถที่จะไป จุดต่างๆของลาวได้หลากหลายจุดนะครับ มีรถประจำทางอยู่ จากจุดนี้ไปเดี๋ยวผมก็จะต้องไปหลวงพระบางต่อแล้วครับ ก็เส้นทางไม่เท่าไหร่ประมาณแค่160กิโลเท่านั้นเอง แป๊บเดียวก็คงถึงแล้วครับหลวงพระบาง ตรงนี้มีสนามบอลนะครับข้างล่าง ก็นักฟุตบอลก็กำลังเตะบอลกันอยู่ ตรงนี้เป็นปั๊มน้ำมันนะครับเนี่ย นี่แหละครับมุมสวยๆของอุดมไซนะครับ หมักเซหมักเซหรือว่าที่เรารู้จักเรียกหมักเซ โอเคครับพี่น้อง เราก็มาไกลแล้วใกล้ประเทศไทยไปทุกทีนะครับ เดี๋ยวนิดเดียวเราก็จะถึงไทยแล้ว จะได้กลับไปฉลองกับเพื่อนๆทักที ขอบคุณมากครับที่ติดตาม คงต้องไปกันก่อนแล้วนะครับตอนนี้